การทดลอง O2 การหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนและเลนส์เว้า ตอนที่ 2.2 ใช้หลักการต่อเนื่อง หลักการต่อเนื่อง ภาพที่เกิดจากอุปกรณ์อันแรก จะทำหน้าที่เป็นวัตถุให้อุปกรณ์อันที่สอง ในรูปด้านบน เราจะเริ่มต้นสร้างภาพ I1 ของเลนส์นูน L1 บนฉากรับภาพ จากนั้นเราจะแทรกเลนส์เว้า L2 ระหว่างเลนส์นูน L1 กับฉากรับภาพ ดังแสดงในรูปด้านล่าง ภาพ I1 จะทำหน้าที่เป็นวัตถุ O2 ให้กับเลนส์เว้า L2 และเกิดภาพสุดท้าย I2 บนฉากที่อยู่ห่างออกไป ระยะวัตถุของเลนส์เว้าให้เป็นระยะ U จะวัดจากเลนส์เว้าถึงตำแหน่งของภาพ I1 โดยถือว่าเป็นวัตถุเสมือน ดังนั้นระยะ U มีค่าติดลบ ระยะภาพของเลนส์เว้าให้เป็น V จะวัดจากเลนส์เว้าถึงฉากรับภาพ I2 เราจะคำนวณความยาวโฟกัสของเลนส์เว้าจากสมการของเลนส์บาง 1 ส่วน f2 เท่ากับ 1 ส่วน u บวก 1 ส่วน v ลำดับขั้นตอนมีดังนี้ 1. วางวัตถุปลายแหลม O1 ไว้หน้าเลนส์นูน L1 วางฉากรับภาพด้านหลังเลนส์นูน หาตำแหน่งของภาพ I1 โดยเลื่อนฉากหาตำแหน่งที่เกิดภาพชัดที่สุด 2. บันทึกตำแหน่งภาพ I1 ภาพนี้จะทำหน้าที่เป็นวัตถุเสมือน O2 ให้กับเลนส์เว้า L2 ต่อไป 3. นำเลนส์เว้า L2 วางแทรกระหว่างเลนส์นูน L1 และฉากรับภาพ บันทึกตำแหน่งของเลนส์เว้า L2 ขณะนี้ภาพบนฉากจะมัวและไม่คมชัด 4. บันทึกระยะวัตถุเสมือน U โดยวัดจากเลนส์เว้า L2 ถึงฉากรับภาพ 5. เลื่อนฉากออกไปจนภาพกลับมาคมชัดเหมือนเดิม ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของภาพ I2 6. บันทึกตำแหน่งของฉากรับภาพ และคำนวณหาระยะภาพ V ซึ่งเป็นระยะที่วัดจากเลนส์เว้า L2 ถึงตำแหน่งฉากรับภาพ 7. คำนวณหาความยาวโฟกัสของเลนส์เว้า f2 จากสมการ 1 ส่วน f2 เท่ากับ 1 ส่วน u บวก 1 ส่วน v 8. ทำการทดลองซ้ำรวม 3 ครั้ง